สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะหนูจะมารีวิว ลูกปัดที่สวยมากเลยนะคะ ชื่อร้าน weebeads หรือลูกปัดเจริญนะคะ นี่เริ่มมาดูของชิ้นแรกกันเลยนะคะจะได้ตามไปชิ้นนี้เลย นี่ก็จะเป็นลูกปัดก็มีสีเป็นแนวสีม่วงนะคะ จะสีม่วงหมดเลยแล้วด้านหลังนะคะ มันก็จะเป็นสะพายเป้ใช่ไหมแล้วตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์ให้ทุกคนด้วยนะคะ แต่แต่ละสีนะคะก็จะมีสติกเกอร์เหมือนเหมือนกันเลยสติกเกอร์ก็น่ารักมากเลยนะคะ แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นหลายๆสีเลยมีสีเหลือง สีเขียว สี ฟ้าแล้วก็สีม่วงนะคะตามนี้เลย ก็คือสวยมากเลยนะคะ แล้วที่ลูกปัดบาวีนะคะ ก็จะมีแบบอันนู้นอันนี้ที่สวยยิ่งกว่านี้อีกก็มีนะคะ นี่มาดูอันนี้ก่อนเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลูกปัด อันนี้ก็จะเป็นแนวสีพาสเทลนะคะ พาสเทลอันนี้ก็คือสวยมากนะคะ สามารถใช้ไปเยอะได้เลยทำขายก็ได้นะคะ ก็ราคาดีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวกากเพชรน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะทำนี่ได้ หรือบางคนก็มีสัตว์เลี้ยงก็จะทำให้สัตว์เลี้ยงของตัวเองนะคะส่วนอันนี้นี่ ก็จะเป็นแนวสีเรนโบว์เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นหลาย ๆ แบบเลยในหนึ่งอันนี้นะคะ แต่ละอย่างก็มีมากกว่านี้อีกนะคะ แค่เอามารีวิวส่วนเล็กๆ ส่วนเดียวเองนะคะ นี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ที่เป็นร้อยนะคะ เพื่อ อ๋อคนเนี้ย
ด้ายยืด
ได้ยืดนะคะ เผื่อโอ้คนเนี้ยใช้ด้ายยืดที่ได้มากับไอ้พวกกระเป๋านี้แล้ว แต่มันไม่พอก็จะสามารถซื้ออันนี้ไปใช้ได้นะคะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะร้านนี้สวยมาก
ร้านอะไรคะ
ร้าน weebeads หรือร้านลูกปัดเจริญนะคะ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะ คือสวยมากทุกคนค่ะ มีที่เกี่ยวตะขอสามารถทำสายคล้องแมนได้ด้วยนะคะ นี่สวยๆเลย แต่ละอันก็สวยตามสไตล์ด้วยนะคะ สามารถบางคนก็จะมีเด็กน้อยๆ ไปเรียนหนังสือใช่ไหมคะ ก็สามารถใช้อย่างนี้ได้เลยค่ะ กระเป๋าสามารถรูดซิปได้นะคะรูดซิปเปิดปิดได้นะคะบ๊ายบายอย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะ